ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ที่สองคนนี้ใครเนี่ย
กลับตรงไหนเออเด้อเดี๋ยวโอรู้แล้ว เดี๋ยว อ่ะ ไม่เราก็ทำทุกอันน่ะอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
แม่คะ
ค่ะ
นั่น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 เมื่อกี้คุณแม่เมื่อกี้ไม่ใช่ครับ
ได้เดี๋ยว
อันนี้นี่ปรับปรุงนี่ปรับปรุงปรับปรุงกลับกล้องอันนี้นี่
เอ้ยเจอแล้วเห็นไหมล่ะ
เอาใหม่อีกทีแม่ ไหนอ่ะนี่กลับกล้องคุณแม่ไปกลับแล้วกลับแล้ว
ให้วันนี้ซ้อมเต้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ช่อง3นะคะไม่เขาเรียกอะไรนะ
มันเป็นรายการอัดเดี๋ยวเจอในรายการรู้หน้าไม่รู้ใคร
รู้หน้าไม่รู้ใครอาม่าแดนเซอร์ฉันสวยมาก
ไหนเดี๋ยวแดนเซอร์แดนเซอร์
แตนตะแลนแตนแตนตะแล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 น
กัน standby
อ่ะมา ปั๊ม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 
ไม่ พี่ครับมีกล้องถ่ายเก็บไหมเดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงก่อน
มีค่ะมีแต่เดี๋ยวขออันนั้นเดี๋ยวขอแบบ แม่โอเคแล้วเดี๋ยวเราอัด
แม่เก๋
ถ่ายสองรอบเลยไหมคะ จะได้แบบเอาไว้สองอันเลย
เออ
เนาะถ่ายสักสองรอบไปเลย
ใช่
อ่ะ
มา
แดนเซอร์ฉันสวยมาก
ถือให้
อะไรเดี๋ยวพี่ไปเอาขาตั้งกล้องก่อน
แดนเซอร์ฉันเด็กมาก
มาไหนแดนเซอร์สวัสดีแดนเซอร์เอ้ยแก้มชมพูเลยขนาดนั้นนะ
แดนเซอร์น่ารักนะคะแก้มยุ้ยอันนี้นักร้องนำนะคะ
อันนี้ นักร้องนำนี่แดนเซอร์อีกคนนะคะ
อันนี้นักร้องนำนะคะ
นักร้องนำนำดนตรีหรือเปล่าครับ
นำดนตรีนะคะ
นำดนตรีไหมฮะ
ลาลา
ทำไมกดติดตามไม่ได้กดติดตามกดด้านบน
ลีแก้มบุ๋มใน YouTube เนาะลีแก้มบุ๋มฝากเพลงผู้หญิงสายเปย์ลีแก้มบุ๋มนะจ๊ะ
วันนี้แต่งตัวอะไรมาครับ
วันนี้ก็ soft กางเกงนะคะแล้วก็
สอบ รองเท้าส้นสูง
ลุยรองเท้าส้นสูงนะคะเพราะว่าเดฟเนี่ยมันต้องเข้ารองเท้าส้นสูงนะแล้วก็โชว์นิดหน่อยว่าตัวเองเนี่ย
ตอนนี้ 300กว่าคนนะครับ
300กว่าคนมาแป๊บเดียวนะคะ
มาแป๊บเดียวเนอะ
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
หอบไหมวันนี้หอบไหมฮะหอบไหมฮะ
ใช่ก็จะเอาทั้งตัว
วันนี้หอบไหมฮะเหนื่อยไหมฮะวันนี้หอบไหมฮะซ้อมเต้น
ไม่มีหอบนะคะรุ่นนี้ไม่มีหอบนะคะรุ่นนี้นะเสียอย่างเดียวที่เกิดไวนอกจากนั้นเป๊ะหมด
ไม่มีหอบ
ไม่มีกลัวนะคะนะ
เลิศด้า
เสียอย่างเดียวคือแค่เกิดไวแต่อย่างอื่นนี่ไม่มีก๊อกแก๊ปนะจ๊ะ
ฝากติดตามกดติดตามคุณแม่ด้วยนะคะนี่ไม่มีกอบแกบนะจ๊ะ
Subscribe นะคะลีแก้มบุ๋มผู้หญิงสายเปย์
อาลีแก้มบุ๋มนะคะผู้หญิงสายเปย์นะครับ
นะ รับรองได้ไม่ผิดหวังเราจะทำให้ดีที่สุดสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่สวยมากเลยค่ะมีคน
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยตายแล้วทำผมจุกอย่างเงี้ยนะ
เป็นแบบไม่ได้ตั้งใจไงเป็นแบบไม่
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีงานนะคะใส่ชุดราตรีเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดราตรีนะคะแล้ววันนี้ก็เจอกันนะคะ
เป็นแบบฟิล ที่ไหนคะคุณแม่
ชุดราตรีก็อยู่แถวสุขุมวิทนะคะจะเป็นงานของโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ
แม่ลี แม่ลีหุ่นดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไหนหมุนรอบตัวหน่อยครับหมุนหน่อยหมุนโชว์หุ่นหน่อยครับ
อะไรนะคะ
หุ่นสับมากค่ะเขาบอกแม่ด้านเด็กมาก
ขอโทษนะคะแค่เกิดไวค่ะ ยังอื่นมาสู้กันหน่อยค่ะ ใครที่ทิ้งฉันไปนะ ไม่เป็นไร
เออ
เออ
ยังไง
วันหนึ่งจะต้องตามมาแล้วต่อคิว
เออ
วันนี้ฉันแค่เสียใจ
เออ
แต่วันต่อไปคุณจะเสียดายฉัน
เออ
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
<laughs> ทีมงานถอนหายใจทำไมครับ
ทีมงานและนี่โปรดิวเซอร์ฉัน
ทีมงานถอนหายใจทำไม
บอกเขาเลยค่ะแต่งเพลงใหม่เลยค่ะแม่
ทำไมเพราะว่าแม่ทำไมแม่เปลี่ยนเนื้อ
แม่เป็นเนื้อตลอดเวลา
มาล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 าฉันมีความทุกข์ยังไงในชีวิตฉัน ฉันจะต้องสร้างความสุขให้คนนะคะ ฉันชื่อเซเว่นของความสุขค่ะ
โอเค
เซเว่นเปิด 24 ชั่วโมงนะคะของความสุข ฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งฉันก็มีเลือดเนื้อและหัวใจนะคะ เพราะชีวิตฉันคือ
อยาก
ทำยังไงก็ได้ให้คนรอบข้างมีความสุข
โอเคอยากได้เคล็ดลับหุ่นดีหุ่นสับของแม่ค่ะ
นะคะ คุณสับคุณดีต้องมีเป้าหมาย อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เพราะฉันคิดว่ามนุษย์ก็เหมือนต้นไม้
อ่า
คุณไม่สับ คุณไม่ตัดกิ่ง แล้วคุณไม่ดูแลพรวนดินใส่ปุ๋ยคุณโง่ที่สุด
เขาจะถ่ายจะเป็น
และดิฉันก็มีความรู้เรื่องสวยภายในและสวยภายนอกนะคะ
เลิศเออ เขาบอกเลิศ
และ อะไรนะคะ
เขาบอกเลิศ
ไม่ได้เลิศค่ะ แต่ดูนะคะ ยกขึ้นมาไม่
เออ
พี่ไปตั้งตรงนะ
ได้ชอบเอาแต่ใจ
เออเออ
เธอใช่
ไม่เปลี่ยนเนื้อเนาะ
เอาทั้งตัว
ไม่เปลี่ยนเนื้อลองเนาะคุณแม่
อะไรนะ มา
<laughs> ทีมงานบอกว่าพอได้แล้วมามามา
พี่นกแล้วอัดไว้ด้วยนะ แล้วลง TikTok เลย
อันเนี้ยก็ลงได้
ไม่มันไลฟ์มันลงได้เห
อันเนี้ย
ไม่อะไรเดี๋ยวเราไปตัดคลิปไงให้เขาเห็นสิ่งดี
รอ ก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะมันมีทั้งสิ่งดีและไม่ดีผสมอยู่นะคะ
ให้
อันนี้คือชุดซ้อมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผู้หญิงสายเปย์ที่ออกเดินสายนะคะ งานแรกก็
ฟังอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ๆแล้วเดี๋ยวมีน้อง
น่าจะพุทธมณฑลนะคะ
อ๋อโอเค โอเค
ก็ทนหน่อยนะคะ เพราะว่า
ทนเอาหน่อยนะคะ
ทนหน่อยนะคะ เพราะว่านักร้องดูดีมาก
ไม่
แต่เพลงนี้ต้องตั้งใจฟังนะคะเพราะว่า
เพลงเพราะเพลงเพราะ
เพลงเพราะมาก
เขาบอกว่าเมื่อ กี้คุณแม่พูดถึงต้นไม้ต้นพยุงใช่ไหมคะแม่
ต้นพยุงค่ะดิฉันจะไม่เป็นต้นมะยมนะคะ ต้นมะยมกิ่งมาพับหักนะคะ
เดี๋ยวจะเจอค่ะแดนเซอร์พยุงแม่ต้นพยุง
อุ้ยตายแล้วโปรดิวเซอร์ฉันเดี๋ยวฉันจะตบสลบสลายเลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเธอ
อันนี้ก็เลยบอกเลยนะคะ คุณครูสอน dance นะคะคุณครูสอน
ครับ
dance บอกว่าให้โยกเยอะๆนะคะ
อ่า
ให้แยกขานะคะแล้วย่อลงนิดๆนะคะ
ถูกต้องเออถูกเอ อนะถูกต้อง
ย่อลงนิดๆนะคะแล้วถ้าแน่ๆนะคะย่อทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ
อ่าเวลา เวลา เออ เวลาขึ้นต้องดึงสะโพกขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับโอเคเออเซ็กซี่อย่างนี้นี่แน่
ไม่ได้ชอบเอาแต่ใจ
เออ วันจริง
ถ้าใช่ก็จะเอา
เออเปลี่ยนเนื้อ เปลี่ยนเนื้ออีกแล้วคุณแม่
ไม่ได้เป็นคนชอบเอาแต่ใจ
เอาแต่ใจ
ถ้าใช่ก็จะเอาทั้งตัว
คุณแม่ไฟตกไฟตกเออ
ลาแต่บอกเลยไม่เคยจะกลัว
พี่ลีขึ้นอีกทีดิ
ร้อง ไม่ได้เป็นคน
ไม่ได้เป็นคนอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ไหนต้องทำว่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เป็นคน
ไม่ได้
เออ
ชอบเอาแต่ใจ
อ่ะก้าวตอนไหนก้าวตอนไหน
ถ้าใช่ก็จะเอาทั้งตัว ลาแต่เลยไม่เคยนึกกลัว
อ่ะ
เออ
ตะกล้องร้องไห้แล้วเนี่ยตะกล้องแพงกล้องร้องไห้แล้ว
หลอกนะเพราะผู้ชายทั้งหลาย
อ่ะ
ลีลาดีพร้อมที่จะเป็นให้เป็น
คุณครูสอนว่ายังไงเวลาย่อต้องไง
โดนใจและจัดได้ เลขที่บัญชีถ้ามีทิ้งไว้
ทุกคนแคปไว้นะทุกคน save ไว้ว่าตอนนี้จะเห็นแม่ลีร้องสดนะครับรายการร้องสดไหมฮะ
รายการก็ร้องสดนะคะคอยฟังให้ดีๆนะคะพอไมค์เนี่ยจะติดปากตลอดเวลาเลยนะคะ
ร้อง
ตัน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 นั่น นั่นนั่น
อ่ะเราพร้อมยังครับ
พร้อม
โอเค
ต้องขอตรงนี้ได้ไหมครับขอฝั่งนี้เลยขอเก็บแบบเก็บหมดเลยเก็บแดนเซอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ อ่ะ เราต้องถือไลน์ไปด้วยไหม
เก็บแดนเซอร์แล้ว
ต้องถือโอเคพี่กอฟฝากหน่อยฝากถือไลน์ ใช้หมดทุกคนฝากถือไลฟ์หน่อยโอเคทีมงานคุณภาพ
เดี๋ยวให้น้อง
ทีมงานคุณภาพฝากถือไลฟ์หน่อย
ขอบคุณมากเลยทีมงานคุณภาพ
โอเคครับ ทีมงาน ให้แม่ลีเป็น center ได้ไหมครับโอเคเราต้อง ตึ๊บ
ขอโทษนะคะนักร้องนำกับแดนเซอร์นี่ตูดอยู่ข้างหลังนะคะ ก้นค่ะ ปึมปรึมปึมปรึมปรึมปรึม
โอเค
ซ้อมแป๊บเดียวเกงหลวมมาคิดเถอะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะ ว่าจะไปฟิตเนสไม่ไปแล้ว
firm แล้ว
fit and firm อะ
โอเค
เดี๋ยวจะคอยดูว่าขึ้นต้นเพลงอะไร
เตรียมตัวนะครับ standby ยืนตาครับสมาธินะครับ 5ตอนนี้ฮะ4 3 2เตรียมตัวครับ อย่างคุณแม่อยู่นิ่งๆสวยๆ รอคิวจากแดนเซอร์นะคะ ปั๊บอาหารมาสวยๆ pose ไปขยับเบาๆคุณแม่สวยๆอยู่ยังไม่แรงมาก
ไม่ได้เป็นคนชอบเอาแต่ใจ
พร้อมพร้อมค่ะยัง ไปจ้า
จะเอาทั้งตัว
จ้า
ลาแรงบอกเลยไม่เคยนึกกลัว
ยืนอยู่ตรงกลางไว้ครับคุณแม่
หลอกนะเพราะผู้ชายทั้งหลายลีลาดีพร้อมที่จะเปรย์ให้เปรย์
ไป
โดนใจและจัดเต็มจัดให้ เลขที่บัญชีถ้ามีทิ้งไว้ อยากได้อะไรไม่ต้องเกรงใจบอกมา
โอเค
ผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่าง
แดนเซอร์ถอยหลังหน่อย
จริงจังเรื่องตังไม่ใช่เรื่องใหญ่
คุณแม่ถอยหลังตามไปนิดนึงครับ
ผู้หญิงสายเปย์ใครไม่โอเคก็ว่ากันถ้ายังมีปัญหา
เดี๋ยวตกกล้อง บอกมาเท่าไหร่
คนที่มันทิ้งฉันไปแต่ก็มีหลายรายที่คิดอยากกลับมา
ตามแม่ลงหลังหน่อย
ได้เลยมันไม่ใช่ปัญหาถ้าคิดกลับมากรุณาต่อคิว ลีลาดีพอพี่จะเปรย์ให้เปรม โดนใจและจัดเต็มจัดให้ เลขที่บัญชีถ้ามีทิ้งไว้ อยากได้อะไรไม่ต้องเกรงใจบอกมา
โอเค
ผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างคบใครจริงจังเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โปรไฟล์ผู้หญิงสายเปย์ใครไม่โอเคก็บ้าถ้าเธอยังมีปัญหา
บอกมาเท่าไหร่ เตรียมตัวแม่เต็มที่เลยเฮ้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 ย สุดฤทธิ์ไปสุดฤทธิ์ไปเฮ้ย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  ถอยหลังหน่อยคุณแม่ถอยหลังหน่อยเดี๋ยวก็ถอยหลังหน่อยฮะ
พี่จะเปย์ให้เปรม โดนใจและจัดเต็มจัดให้ เลขที่บัญชีถ้ามีทิ้งไว้ อยากได้อะไรไม่ต้องเกรงใจบอกมา ฉันคือผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างคบใครจริงจังเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โปรไฟล์ผู้หญิงสายเปย์ใครไม่โอเคก็ว่าถ้าเธอยังมีปัญหา
มาจอยขวา
ใครจริงจังเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไปโน่นไปโน่น
ผู้หญิงสายเปย์ใครไม่โอเคก็บ้าถ้าเธอยังมีปัญหา
กลับตรงกลางถอยหลังเลยคุณแม่
มาเท่าไร นี่คือโปรไฟล์ของผู้หญิงสายเปย์
เลี้ยวไว้สวยๆมีลองแล้ว สะบัดผมหน่อย โอ้สวยๆมองกล้องหากล้องอยู่นี่ ลืมตามองกล้องคุณแม่ โชว์สดๆองเอวโอเค คราวนี้อีกรอบนึงขอเริ่มสตาร์ทหลังๆเลยเพราะเดี๋ยวมันจะลงกล้องอ่ะ
โอ
โอเค
เคนะคะ
หรือไม่ใช่อย่างนี้พี่ลี
จะให้เลิฟนะ
พี่ลีโอเคถ้าพี่ลีกลัวช้าถ้าน้องเขาโอเคจากน้องพี่ลียื่นไปก่อนเลย
โอเค
เชื่อไหมว่ามันจะไม่ delay มันจะตรงพอดี
โอเค
เออ
กระตุกกระตุก
ใช่ใช่
โอเคนะค ตอนนี้เสียงมันไม่ได้ยินอะไรเลยอะ มันก้องอยู่อะ เอานะ เทปแรกนะคะ
มันโอเคแล้วคุณแม่
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เทปแรกนะคะก็พรุ่งนี้นะคะเจอกัน ไม่รู้หน้า แล้วก็อะไรนะ
รู้หน้าไม่รู้ใคร
ไม่รู้หน้าไม่รู้
นะไม่รู้ใครฮะ
รู้หน้าไม่รู้ใจ
เปิดเพลงดังกว่านี้ได้ไหม
แล้วก็อะไรนะคะ
อ๋อในคนในไลฟ์บอกว่าเปิดเพลงดังกว่านี้ได้ไหม
อะไรนะคะ
เปิดเพลงดังเขาบอกเปิดเพลงดังๆกว่านี้ได้ไห
เปิดเพลงดังกว่านี้ได้ไหม volume อยู่ไหน
ม
โอ้ย
volume
มาดังก็เหนื่อยนะลมขึ้นหู
ตายค่ะ แค่นี้ก็แย่แล้วนะคะ
ขอขยับ ฟังไปฟังใน YouTube แม่
แค่นี้ก็แย่แล้วนะคะ
ฟังใน YouTube แม่ก็ได้พี่กดเลย
ฟังใน YouTube เลยนะคะช่วยกันฟังหน่อยนะคะ
มีแก้มหมูมีแก้ม
ใครรู้สึกว่าเพลงมันเบาไปให้เข้าไปฟังใน YouTube จ้ะ
ฟัง YouTube เลยลั่นๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีท่า
ถ้าอยากฟังดังๆ
ทำมาหากินนะคะโอเคนะคะ
อันนี้เป็นการ spoil ท่าเต้นนะคุณแม่ต้องบอกเลยอันนี้เป็นการ spoil ท่าเต้น
spoil ท่าเต้นวันนี้มาฝึกท่าเต้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเพลงนะคะวันนี้ได้เท่านี้ก็โอเคเพราะวันนี้2งานนะคะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดจากเป็นชุดอย่างนี้นะคะ
มันเป็นชุดอะไรคะคุณแม่
แดนกระแทกแบบนี้นะคะแล้วเป็นอย่างนี้นะคะคืนนี้ก็จะเดินแบบนี้นะคะ ย่องเอาค่ะ
ย่อ
ดิฉันขอบคุณมากนะคะสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งหลายบทบาทเหลือเกินนะ
ใช่ถูกต้องค่ะเราต้องใช้ให้คุ้มคุณแม่
ว่าแล้ว teacher teach dance โอเค
อย่า อ่า
อ่ะมา
ทีเชอร์ทีแตน
เดี๋ยวแม่ต้องอยู่แค่ตรงไหน
อาจารย์
ใช่ใช่เอาคุณแม่มาแค่ตรงนี้พอ
teacher
เอาคุณแม่มาแค่ตรงนี้พอ
อะไรนะเดี๋ยวแม่อยู่แค่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวมัน
ใช่ห้ามเลยตรงนี้ใช่ใช่ถ้าเพราะถ้าขึ้นไปเยอะไปเราจะไม่เห็น
ห้ามเลยเส้นเนี้ยค่ะเส้นเนี้ยค่ะ
เก็บไม่หมดโอเค
ภาพเขา
เดินขึ้นตรงนี้
โอ้โห แดนเซอร์ฉันน่ารักมากเลยทำไมเอามาฆ่าฉันหมดเลย
โอเคคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่ขึ้นหน้า
แดนเซอร์
คุณ
นะคะ
แม่อีก
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้หน่อยแดนเซอร์ยังไม่ได้ใส่รองเท้าคุณแม่
แดนเซอร์นะฉันไม่ยอมนะ
มานะครับ
โอ้ย
ห้า อันนี้พี่กดยังนะไป เตรียมตัวคิวมาหันมาเชิญเตรียมตัวสวยๆขยับเบาๆ แม่ลืมตา
ลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ